แม่ขอให้เลิก
ขอกินด้วย
อะ
และกินเปลืองด้วยแม่ผมอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ไม่มานี่
ไม่มานะ
กินเถอะเออนิดนึงนิดนึงขอขอ
อ่าเดี๋ยวกินเป็นเพื่อนนะ
เออมันต้องมีเพื่อนกินนะกินเหล้า
เนี่ย เหม็นนะ เฮ้ยกินไปได้ยังไงวะ เออ
งานเดียวกันปะวะ
งานเดียวกัน
เหรอ
จุดเสียงดังเดี๋ยวหลวงพ่อตื่น
นี่ เก็บไว้จุดงานตะป๊อกมั่ง
นี่ดังเลย งานอะไรอ่ะ
ชีวิตเขาเหลือกี่งานหรือหัวหน้าถามด้วย
วันเกิดวันเกิด
นี่งานแกเอาผู้สีด้วย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหมดเลย
อาย
มามามา
มีลูกบอกลูกนะมีหลานบอกหลานนะอย่าไปกินเหล้าไม่ดีหรอก
ไม่ดีไม่ดีหรอก
เห็นชอบกินกันจังเดี๋ยวไป
เออ เออ
ชอบกินกันจังมันมันอร่อยตรงไหนวะ โอ๊ย แสบคอ อืมเดี๋ยวเพิ่งเลย
เฮ้ย มันจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไรผมซื้อใหม่เถอะ ไม่อยากกินหรอกเหล้า กินเหล้าอ่ะอย่าเหล้ากินเหล้าอ่ะ กินเหล้าอ่ะจ้องจะมีเรื่องกัน กินเหล้ามันต้องสนุกดิว่ากินเหล้าสนุกมีเรื่อง มองหน้าพ่อเหรอ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ใช่ที่เล่าแล้วที่มึงนั่นแหละ
เป็นที่มึง
ไม่กินเหล้า
ไอ้ไก่สักหน่อยไหมล่ะ
ไม่เอา
เออมานั่งมองตาปิบๆนี่ไง วันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้เต็มที่เลยเพราะว่าเราวีรเสน
ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยาก
จะมีพระมเหสีแล้ว
ไม่ไม่ค่อยอยากเมา
เออนิดนึงนะ
เมาแล้วไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเขา
นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยเอาเอาเอา
เมาไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ทำไม
ไม่เอาอยากไม่อยากกิน
นี่ไงเนี่ยอ่าอ่าแก้วเดียวกันเนี่ยเนี่ย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ก็กินแก้วเดียวกับเจ้าได้ไงเราไม่ได้หรอก
เฮ้ยไม่ไม่ถือไม่ถือ
ไม่ถือก็หล่นแตกที่ถือไว้
กินแก้วเดียวกันได้ไม่เป็นอะไร
ไม่เอาเดี๋ยวไปหาแก้วมากินเอง
อ่าอ่าไปไปเรื่องเยอะจริงๆตรงเนี้ย ต้องกินนะวะ
ไอ้หนู กินขนาดนั้นไปซื้อให้อีกขวดเลย
เฮ้ยเฮ้ย เบาเบาเบา
กินจริงนะมันคนหิวน้ำอ่ะ เออจริงด้วย กินแล้วไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านนี่
โอ้
กินไม่ค่อย
อัศนัย เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
กินแล้วไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา
<laughs> มันก็ไม่เหมือนเกินไป นี่นี่
โอ๊ย
จะหายไหมเนี่ย
หายเลยแกล้ง เย้าเย้าเล่นนะเมื่อกี้เย้าเล่นนะ
โอ้ยเหล้านี่แรงมากเลย
เอาเฮ้ยเฮ้ยมึงลงมาดิ
คนเราเป็นอย่างนี้วะ
เบล งงอันนี้พี่เจ้าเขาเนี่ย
เจ้าถือว่า
เจ้าเขาไม่ถือเขานั่ง
มันไม่เกี่ยวไงกับคนนั่งด้วยไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงมาในที่เจ้าเขา
วัด
องค์องค์ถือป่ะ
แน่ มึงเรียกองค์เฉยๆได้ไง
เฮ้ยองค์มีเสนไง
องค์วิลเสน
เออก็องค์มีเสนนะกูไม่ได้พูดองค์ชาติก็แล้วกันนะ
องค์รักชาติ
องค์ชาติทำไมว่าชีวิตคนเราอะ อยู่ด้วยกันแล้วมีลูกกันทั้งสองคนแล้วอะ มันก็ต้องมีความเข้าใจกันเด็
ทำไมอ่ะตัดพ้ออะไรอ่ะ
เสียใจ
เสียใจเรื่องอะไรมันก็อ่ะมันระบายออกมาเลยมาเออเผื่อมันจะ
แม่งใช้เงินเก่งจริงๆเลย
ใคร
กูหาคนเดียวกูเหนื่อยเว้ย
มึงมึงใครใครใช้เงินเก่ง
เมียกูอะ
มันใช้ยังไงวะ
แม่งตอนเช้าอะเอาไปแสนห้า
โอ้โห
อืม
ตอนเที่ยงอะมาขออีกเจ็ดหมื่น
โอ้โห
ก่อนจะออกมาเล่นลิเก
ทำไม
ขอกูแสนสี่อะ
โอ้โห มึงขอแล้วขนาดนั้นมึงเอาไปทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยให้มัน ทำไมวะ
มันเครียดอะไรเนี่ย
เครียดเลย แค่เล่าเรื่องตลกให้มัน
เวลา
ทำไม
เออเล่าเรื่องตลกให้มันฟัง แม่งไม่ขำ ก็เลยเล่าอีกเรื่องหนึ่งให้มันฟัง
เออ
แล้วไง
มันไม่ขำเท่านั้นแหละกูเลิกแม่งเลย
เออ
เฮ้ย
แค่เล่าเรื่องตลกไม่ขำเนี่ยนะ
เวน
เออกูเล่าเรื่องตลกไม่ขำอะกูเลิกแม่งเลย
มึง เมียมึงไม่ขำใช่ไหม
เมียกูไม่ขำแต่
แล้วเลิกทำไม
ยามที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าขำ เหี้ยแอบเอายามเข้าบ้าน
ไม่เขาก็มาส่งของพอดีแล้วเรากลับไปเขาก็ตกใจไงไม่มีอะไร
มาส่งของอะไรอะทุกวันเนี่ยสงสัยแล้ว
ทำไม
ลูกชายผมมาบอกให้เล่นลิเกบอกให้ลำขวานมันไม่ลำ
เราทำอะไรอะ
ทุกวันเนี่ยแม่งทำแต่อย่างเงี้ย
มาดูการ์ตูนดูการ์ตูน
ดูดูอะไรอะแม่งอย่าให้กูรู้นะลูกยามเหรอ พี่เดินมานั่งหนาเนี่ย
นะ เฮ้ย
อาจจะชนเหล็ก
<laughs>
พี่จะชนเหล็ก แย่เล่น
ไม่น่าไปเตือนเลยกูอยากเห็น
คุณก็แคร์พี่เขาหน่อย
ชนเหล็ก
เออ
อย่าระ
เฮ้ย
ระวังนะตั้งแต่วันนั้นเรา ไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อะไรอีกอะ
ไปเข้าห้องน้ำพี่เขาบอกว่ามีคนโรคจิตเดินตาม
เออมีคนบอกอยู่
แล้วพอ เดินผู้หญิงเดินเข้าไปในห้องน้ำอ่ะมันจะเข้าห้องข้างๆต้องระวังนะครับอันนี้เรื่องจริงแต่ว่าตอนเนี้ยใครอยาก
อืม ระวังระวังช่วยช่วยกันดู เข้าอ่ะ
จะจะเข้าห้องน้ำไปไปรีบไปได้เลย
ทำไมอ่ะไม่มีเหรอมันไม่มาเหรอ
มันมาไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน
ทำไม
มันเล่นลิเกอยู่
<laughs>
ลิเกอยู่
เออ เออ นี่ไงที่ว่าเนี่ย ที่ว่าพี่เพนก็มาเล่าให้ฟังอะนะ
หัวหน้าผมดูผมก็เลือกคนมาก
ฮะ
เออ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 เป็นไร
อะไรอะ
อย่าบอกนะมึงด้วยอ่ะ
มันร้อนยังอ่ะ
ไม่เอา
เฮ้ยแล้วถ้าเมามันจะยังไงอ่ะ
มาเหรอ
ไม่ใช่บอกว่าให้ค่อยๆกินใช่ไหม
ใช่เรากินมาเยอะปะเนี่ย
ผมไม่ไหวแล้ว
ก็ไม่รู้มันก็กินเรื่อยๆแต่มันแล้วถ้ามันเมาจัดเนี่ย
วันนี้ผมไม่
ยามสองไปหาเลยว่าดีอ่ะ
วันนี้ผมทำอะไรได้เพราะผมเมา ผมขอผมขอนอนได้ไหมฮะ
ถ้ามันเมาจัดอะมันต้องทำยังไงให้มัน
อ๋อ
ถ้ามันส่างอ่ะมันต้องทำมีวิธีเปล่า
เต้นเนี่ยเต้นบาบาต้องเต้น
เต้นอะไรวะ
ถ้าเกิดว่าบาบารู้สึกว่าเมาจัดใช่ไหมบาบาต้องเต้นออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกมันจะได้ขับของมึนเมาออกไป
พวกขับแอลกอฮอล์นะ
อ่ะใช่
แบบปัสสาวะอย่างเงี้ยตามเหงื่ออะไรเงี้ยมันช่วยได้เหรอ
ช่วยได้
แล้วกูจะเต้นยังไงอ่ะ
มาลุก ลุกลุกมาเต้นตามผมเดี๋ยวผมนำเอง
มีท่าเหรอ
มีมีมีท่าเยอะแยะ
มันไม่มีเพลงเลย
แล้วเต้มีเพลงหรือผมมีพวกอยู่มิวสิก
ไหนอ่ะ
ไอ้ ไก่มือพร้อมอ่ะ
ยามเลยต้องเต้นก่อนสักรอบหนึ่ง
เอาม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 า ถ้าพร้อมแล้ว